เห็น
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
กูไม่รู้เรื่อง
อ้าว
Follow the hidden step alone trust no one
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหามึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงจำไอ้หิ่งมึงจำไอ้หิ่งห้อยได้ปะ
ตรงนั้นไม่มีอะไรแล้วเหรอ
จำหิ่งห้อยได้ปะโอ้ย
อุ้ย
เอ้ยแม่งเปิดไม่ได้ว่ะไอ้พิมพ์
เอาไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วครับ
ไอ้พวกมึงมีเลขการ์ดป่าวะพวกพวกมึงมีเลข
พวกมึงคิวพวกมึงพิมพ์คิวเลยมึงพิมพ์คิวเลย
ไอ้พวกคุณอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว
อยู่ตรงจุดเกิด
กูเจอไหน
กูป้อนจะไปหาพวกนั้นไหมหรือว่าไง
เฮ้ย กูอยากเข้าอันเนี้ย
ก็เข้าไปดิ
Follow hidden step
ไอ้เต้มึงออกไปไงอ่ะ
alone trust no one มันบอกห้ามเชื่อใคร แล้วบอกว่าให้ตามเอ่อ เอ่อ step step ล่องหนไอ้เจ๊ปีด
ง่ายไหม
กูบอกว่าให้มึง โอ้โห มึงเงียบมึงก็เก็บไว้ในห้องน้ำดิเฮีย
อะ
มึงอยู่ส่วนไหน
นี่มันเฮ้ยนี่มันอ้วกกู
มึงอยู่ส่วนไหน
ว่าเฮียอะไรขาวขนาดนี้
เร็วๆ
มึงอยู่ส่วนไหนของแมป
ก่อน
กูกินนมมา
นี้เนี่ย
มึงอยู่ส่วนไหนเร็วๆ
ก่อนก่อนไปลานกว้างๆอ่ะ
ฮะทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าตามบทต้องตายใช่ไหม
คือมึงจำได้ไหม
แน่วะ
มึงจำได้ไหมไอไอประตูที่มึงบอกมึงจะเปิดแล้ว
แน่วะ
แล้วแม่งเป็นกำแพงแล้วมึงมึงให้พิมพ์มันเปิดอีกประตูนึงอ่ะ
อ๋อเออเออเออ
เออประตูนั้นอ่ะแม่งมีหิ่งห้อยขาวๆอ่ะเดินผ่านวิ่งลอยผ่านประตูเว้ยแล้วประตูแม่งก็บึ้ม
แสดงไม่แสดงว่าตามแมปแม่งต้องตายเว้ยอย่างนั้นอะ
เนี่ยมึงดูดิ follow the hidden step alone trust no one
คุณก็กลับมาดิ กลับมาดิ
บอกให้มึงเดินไปคนเดียวปีดไปดิ
เดี๋ยวมันเป็นทางลัดหรือเปล่าวะมันเป็นทางลัดสำหรับคนที่ตายแล้วหรือเปล่า
คุณก็มาดิคุณก็ลอง
ใช่เหรอ
ไม่แน่
มาดิ
ไปด้วยกันดิปีดโอ้ไปเลย
ไม่ไอ้คุณปิดมาด้วยดิ
เนี่ยกูเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่และและไอ้สปีดมันออกไปรับได้ไงวะ
เฮ้ย
มันตายไง
มันตายไง
เฮียไม่งน่ากลัว
ไอพิมพ์ ฆ่ากู
ไม่เอา
งั้นกูฆ่ามึง มึงฆ่ากูไหมมึงจะฆ่ากูไหม เออไม่ฆ่ากูฆ่ามึง แล้วกูก็พิมพ์คิวเอา
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันตอนแรกเลยไม่เอา
ก็ใช่ไง
ใช่ไง
เอากูมาอ๋อกูมากับเต็มนี่หว่า
มึงเอามาดิ
ไอ้เต็มมึงไปไหนไม่เอามึงกลับมาก่อนมึงอย่าว้าไปมึงกลับมาเร็วๆมึงกลับ
อือฮึ กูอยู่กับไอ้ปอนเนี่ย
นี่ไงเนี่ยเต็มเนี่ยมึงจำประตูนี้ได้ปะ
มา อยู่ไหน ตรงไหนประตูไหน
เนี่ยมึงไปไหนเนี่ย เนี่ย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 หันหลังนี่มึงหันหลัง
อ๋ออ๋อ
นี่ไง
อุ้ย
เนี่ยประตูเนี่ย เนี่ยแม่งเปิด
เฮ้ย hidden step แต่แม่งมีหลายทางว่ะ
โอ้โหเฮียเอ้ย
งั้นไปด้วยกัน
ไล่ปีดอยู่ไหนวะ
ไปด้วยกันพร้อมกันทีละทาง
ปิดหลุดปะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยกูไปกับปอนจบ มาด้วยกันเลยเต็มตามมา
ไปอ้าว ไม่
เนี่ยก็กล่องเฮียนั่นน่ะ
จริงได้ป่าวะ
ยิงเหรอ
โอ้ยยิงไม่ได้ยิงได้แต่มันจะมีอะไรแน่นอนอ่ะ
เดินไปดูไหม
เข้าไปกด E
เฮ้ยมึงเห็นปะมึงลองปิดไฟดิ อย่าปิดกันหมดสิ
มืดสัตว์
ไม่เห็นที่อะไรเลย
ไม่เปิดคนเดียวเปิดคนเดียว เอากูเปิดแล้วกันมึงเห็นมึงเห็นรอยเท้าปะ
เห็นเห็นเห็น
เออว่ะเห็น
อ๋อไม่ต้องปิดก็ได้สีดำเนี่ย
มันเดินมาเนี่ย มันเดินวนอ่ะ มันเดินเข้าไปนี่เดินวนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ว่าต้องมีอะไรกับไอ้กล่องนั้นอะทางนู้นแล้วก็ยังไม่เคยไปเลย
คืออะไรวะ
กด E ได้ไหม
หมดแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย มันคืออะไรวะโดดเหยียบได้ไหม
ย้ายไม่ได้ด้วย
การเหี้ยอะไรอีกวะเนี่ย
หรือต้องเดินไปอีกช่องหนึ่งบอเรายังไม่ได้เดินไปเลย
เดินไปแล้วเนี่ย
แม่งยังมีรอยเท้าอีก
เอ้ยรอยเท้ามันเดินวนเหรอวะ
อุ้ยเหี้ยเหี้ยกูไปโดนปุ่มวี
อุ้ยเหี้ย มึงโผล่ขึ้นมากูตกใจแต่
ดีนะกูไม่ไปไหนไกล
มันเดินวนเนี่ยสัตว์
Follow the hidden step trust no one แม้แต่มึงใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงหลอกกู
อุ้ยกูกำลังเดินเดินตามทาง รอยเท้าพ่อ
Follow the path
เนี่ยมันเดินมาเนี่ย
เปิด Eagle Vision ไม่ได้หรอวะ
คือปลายเท้ามันสุดที่กล่องนั่นแหละปลายเท้ามันสุดที่กล่องเว้ย
ไอ้สัตว์ อืม มันย้ายไม่ได้อะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อมึงเข้าห้องกลางมึงวนห้องขวา แล้วมึงก็ไปห้องสามเออ
นี่เหรอ
ตามตามรอยเท้าอะจากเริ่มห้องเลยอะ
ทำไมกูต้องนำไว้ไอ้สัตว์
งั้น
นำไปดีก็ดีแล้วแล้วมึงก็ค่อยไปที่กล่องแล้วมึงก็ไปที่กล่อง
ไม่กูไม่รู้ทาง เราค่อยไปที่กล่อง
อุ้ยเหี้ย
เออ
เปิดแล้วน่ะ
เห็นไหม
อะไรวะ
เออ
อ๋อเป็น มีระเบิดให้กู ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเออ
แค่เนี้ย
อ๋อ
ก็คือต้องเดินตามทางรอยเท้านี่เอง
อืมเข้าใจละ
แล้วกูต้อง
กลับไป
กลับไปไหน
กลับไปที่เก่า
กลับไปที่เดิม
เดินไหม
โอ้โห
ดำดินหรือเดิน
เดินเถอะ
เดินเดินเดินเถอะกูกูเดี๋ยวกูหลง
ดำดินแม่งหลงไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่มึงมันไปทางนั้นเหรอใช่เหรอ
ไม่มันต้องไปประตูที่
อุ้ยเหี้ย
อะไรวะ อุ้ยเหี้ย
มันต้องมาประตูนี้ ประตูเนี้ย
อ๋อเออกูลืม โอ้ผีแม่งมาใหม่หมดเลยนี่หว่า
ก็เลยเปิดไม่ได้หรอ
เปิดไม่ได้กูไปเอากุญแจอีกแล
นี่ไง้เหี้ยเปิด
ว
ไม่ต้องเว้ย
ได้แล้ว
เอาเปิดได้แล้ว
นี่ไม่มีอะไรใช่ป่ะ
ฟูตรงนี้ยังไม่มี ตรงนี้มีรถอะตรงนี้จะมีรถมา
โล
เอ้ยมึงออกมา
มาดิ
อ้าวเหี้ยมึงหยิบอย่างนี้เลยเหรอนึกไม่มีกระจก
เออ
แล้วเนี่ย
แล้วคุณไม่เข้าห้องนี้วะ
กระจก
อ้าวเหี้ยเปิดได้ด้วยไงอ๋อนี่มันห้องแรกไง
ที่เดิม
เออมันวนได้
ขอชอ
อ้าวเปิด
แล้วมึงไม่เอาใบออกมา
พวกมึงมีพลังอะไรกัน
ใบ
ใบใบอยู่ข้างในแป๊บหนึ่ง เออแล้วทีนี้ถ้าคนเล่นแบบไม่โนคลิปมันจะออกยังไงวะ
อ้าว
โอ้
เอ้า
ติด
ไอ้สัส
เดี๋ยวมึงต้องไปเอาใบอ๋อนี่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 กูมีแล้ว เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ไหนอะ
เอาประสาทพลังเลย
จัด กูกำลังรีมูเวอร์เลยเหี้ย
แล้วทำไมมันบางจังวะ
ประสานพลัง
บางเฉียบ เฉียบสามเซน
แม่งโคตร
อ้าวติด
นอนหลับสบาย
โกง
กำแพง
โซฟี
โฆษณาให้เขาอีก
ทำไมมันไปติดบนนั้นไว้เหี้ย
เพราะว่ามันเป็นแผ่นเอลวิส พิสลีย์เว้ยเอลวิสต้องการจะดูเว้ย
อะไรของมึงวะ
กูโคตรมั่วเลย
ยิ้ม ได้แล้วแล้วไงวะ
ยิ้มเปิดประตู
แล้วนี่ทำไมพื้นเป็นอย่างเงี้ย
ก็เพราะว่ายังไม่ทำความสะอาด
ว่าไม่ต้องเปิดเปิดประตูไม่ต้องเปิดได้ได้เลย
เนี่ยเนื้อ
ไม่มีแต่
ไม่ต้องเป็นสไลด์เปิดขึ้นอ่ะ
อุ้ยเหี้ยกูตกใจเออเริ่มอ่ะ
ไม่ไม่คนละอย่างกันว่ะ
มึงเชื่อป่ะเดี๋ยวพื้นมันจะเปิดเว้ย
อืมกูก็ว่าแล้ว
เราต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่า
ไม่เชื่อเว้ย
กูขอยืนตรงนี้ก่อนละกันยืนยืนมุม
เฮ้ยต้องขอบก่อนดีกว่าเดี๋ยวหลุดไปคนเดียว
ขอบ
ตามกูมาหน่อยดิครับ
ได้ครับ
ไปไปสปีดเร็วเร็ว
เมดคิด
ไหนอะ
นี่คืออะไรครับก้อนเนื้อ หรือว่าเป็นลูกอมอุ้ย
ก้อน อุ้ยอุ้ยก้อนเนื้อดินได้ซุปเปอร์มีทบอย
เอ้ยอุ้ยอุ้ยตีแล้วแม่งกระเด็นดีเลยเว้ย
มึง
<laughs> ตีแล้วแม่งกระเด็นดีเลยมากอะ
อ้ายตกใจ
เฮ้ยไปไหนอะ แม่งกระเด็นแบบดีเลยเว้ย
อุ้ยห้องนี้แม่งน่ากลัวว่ะปอน
อ่ะแล้วก็วนกลับมา
แม่งก็น่ากลัวทุกห้องไอ้สัตว์
หน้าโปรทุกห้องอ่ะ
น่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นน่ะแม่งน่ากลัวจริงไอ้เหี้ย
อุ้ย
ว้ายเหี้ย
อ้ายเหี้ย
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยอ้วนที่ไหนอะ
เห็นเหมือนกันหรือเปล่า
เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยอ้วน
เห็นเหมือนกันหรือเปล่
อะไรวะมอง
อ่าไม่มี
า
ไม่เห็นอะ
เหี้ยอะไรน่ากลัวแล้วเนี่ย
มองไม่เห็นอะ
ไอ้เหี้ย ปิดไม่เห็น
Three piece of scared meat feed me อ๋อ มันจะเอาไอ้สามก้อนเนื้อ เอาก้อนเนื้อนั้นมาดิ เดี๋ยวกลับไปเอาก้อนเนื้อนั้นก่อน
เฮ้ยมีในห้องอันหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยก้อนเนื้อไปไหนวะ นี่ไง นี่ไงอันหนึ่ง มันจะเอาก้อนเนื้อใส่ลงไปในกระต้า
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
นี่นี่นี่
เอาไอ้เหี้ยกูทำก้อนเนื้อตก
ไม่มันต้องสามอันไหมอ่ะ
ก็ใช่ไง
เออก็มีแล้วสองไง
Feed me มันยากอะไรมึงก็ถือธรรมดาดิเออ
ไม่เอาเดี๋ยวมือเลอะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ขี้ก่อนไหมเล่นมานานยังไม่ได้ขี้เลย
รายการ
ต้องมีอีก
ก็อยู่อีกห้อง
เฮ้ยปวด
ไม่ไม่ไม่
นึงไงมันมี
ขี้ว่ะ
อยู่ห้อง
ทางไป
ปวดขี้ว่ะเข้ามาขี้กันไหม
อีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่ง
ห้องไหน ห้องนี้เหรอ
นี่
ตรงไปตรง
ขี้ไปขี้
นี่นี่มึงมึงกลับมาก่อนมึงกลับมาก่อน
ไปเออนั่นแหละนั่นแหละคุณปอน
อะไรอะ
เฮ้ยพวกมึงกลับมาตรงที่เริ่มเลยที่เป็นพื้นสีดำๆอ่ะ
พื้นไหนวะ
เนี่ยเนี่ยตามกูมาตามกูมา
ไม่อะ
ไหนว่าพื้นสีดำๆลองพิมพ์เดินดิครับ
อ๋อแล้วไงต่อ
จะบอกว่าประตูนี้มันเข้าได้
เออกูกูก็เป็นคนเปิดเองแล้วไง
กูเปิดเถอะ
กูเปิดกูเปิดแล้วกูปิดเมื่อกี้
มันก็เข้ามันก็ห้องเมื่อกี้ที่กูเปิดมาเนี่ย
มันห้องปะกีอ่ะ
โอ้ยควายเนี่ย end is near let us finish this finish this เปิดเลยจบแล้ว
อ้าว
อ้าวป๊อปฮันเฉย
อ้าว ป๊อปพันเฮียอะไร
ป๊อปฮันไง
เอาแล้วไอ้เนื้อสามก้อนนั่นน่ะ
ก็
ช่างแม่งแล้ว ป๊อปฮันดีกว่าไป
แม่งเหี้ยกูว่าเนื้อสามก้อนแม่งอยู่ในนี้ไอ้สัตว์เดินเข้าไปดิ
เดี๋ยวถึงมันอะไรมันก็ต้องใช้
ทำไมกูต้องเดินนำอีกแล้ววะ
กูไม่เอากูเกลียดคอมพิวเตอร์กูกลัวคอมพิวเตอร์
มึงชอบไม่ใช่เหรอ
<laughs> กูกลัวแสงไฟกูไม่รู้จักควอดโด
อะไรวะเนี่ยคอมนี่โคตรเก่าเลย
นี่มันมีคีย์การ์ดอีกแล้วอ่ะมันรู้สึกเป็นศพ
ว้ายเหี้ย
โอ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตายกูตายกูตาย
ไอ้เต สสปีดมึงตีกูทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ผมไม่ได้ตีผมหิวเลือดตัวเองเนี่ย
มึงตี
ยิงให้หน่อยดิ
โอ้กูเกือบตายอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวปอนหายไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
ยังมีอีกยังมีอีกหลังมึงพิมพ์หลังมึงหลังมึง
ยัง
เออ เฮ้ย
ไอ้เนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยพรมแดง
ถ่ายรูปแบบเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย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 
กล้องแคนนอนเหรอ
แคนนอน
เสียงอะไรวะ
อุ้ยมันสั่นนะอ๋อจบ
กล้อง ถือกล้องทำไม่ได้ถือกล้องแคนนอน
แคนนอต
แคนนอน
แคนนอนทุย เข้าไปดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้องเนี้ย
ไอ้เหี้ยติดศพเดินไม่ได
กล้องปืนเลย
ห้องเนี้ย
้
มึงไม่ต้องมาอ้างเลยเฮีย
It's your fault.
ไอ้แต่กูเดินไม่ได้จริงๆตอน
Run as fast as you can you can catch me อะไรวะ
เนี้ย
I don't
It's your fault you broke into my house
You blow into my house fuck off
ไอ้นี่
I don't
fuck off
ไงเนื้อเนื้อนี่ไง
feed this ไหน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 
I don't need this go away go away you have killed my children
นี่ไงเนื้อเนี่ยเนี่ย เนี่ย
you're going to die
เนื้อเนี่ยบนตู้อ่ะ
ตรงตู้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 
อ๋ออุ้ย
อุ้ย
ทำตู้ทำลายข้าวของไว้เฮียถือธรรมดานี่แหละไอ้สัตว์
กระเด็นหมดเลย กระเด็นหมดเลย
อ่าแล้วเราก็ไปไหน กู
ไปที่เดิมไง
ตอนเนี้ย งั้นแค่หลอกเราไอ้เหี้ยไอ้ควาย คิวไม่
ถูกทางเมื่อเนี่ยสัตว์
คิวเด่นแค่อะไรกูยังไม่ได้ฆ่ามึงเลย
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
ไอ้ทางไอ้ปะ
นี่เสียงขำอ่ะ
อืมเสียงขำ
เฮ้ย
ปอนถือก้อนเนื้อไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวไอ้เฮียกูเดินนำตลอดเลยสัตว์
อ้าวก็มึงถือก้อนเนื้อ
กูอะนำกับไอปอนสองคนพวกมึงสองคนไม่เคยนำเลย
เออเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาอ้างตอนจะจบเลยมันจะจบแล้วแค่นี้ทำให้กันไม่ได้
มึงอะเดินนำดิ
ก็ มึงงั้นมึงเดินนำมา
ไม่เอาไอ้สัส
มันจะจบแล้วมึงเดินนำ
เนี่ยเฮียอะไรมึงอะนำแค่ตอนแรกๆเลยสัตว์
ไม่เอา ไม่เอากูกลัวตอนแรกๆกูก็นำบอกว่าวะ
หลังๆนี่ ก็บอกว่ามึงนำแค่ตอนแรกๆไงไอ้สัตว์
ตีก้อนเนื้อ
เออ
เออก็ใช่ไงแต่กูรู้ตัวเว้ย
เออเฮียไหมสุดท้ายกูก็นำเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วประตูมันก็จะเปิดนะ
เห็นไหมเข้าไปแล้วเนี่ยประตูแม่งก็เปิดเนี่ย
ประตูเปิด
เฮิร์ตบิด
งั้นมึงนำ
แอนโอเพน
Can you feel my heartbeat
มึงนำ
มันให้เรากระโดดลงไปเหรอวะ
Heartbeat beat beat beat
เอาเอางี้แม่เกินพอเฮ้ยเดี๋ยวพึ่ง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 เดี๋ยวก็วิ่งแล้วกระโดดไป
beat เจลานิโม
เออเจอเจอแล้วนี่
ไอสัตว์ เจไลโม
โอ้ โหแม่งเอาติดรู
This is Sparta
ว้าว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 
อุ้ยอ้าว
อุ้ย
อุ้ย
อ้าว
แล้วไง
อ้าว
อุ้ยที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงกดสปอนอีกที่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมึงตัวติดอ้าวทำไมกูดำน้ำอ่ะ
ที่ไหนวะ
อ่ะทำไมกูตัวติดปอนอ่ะ
อ๋อโดดลงมาได้
อ้าว
ไอ้เคเพลงแม่งมันสัตว์อ่ะ
อ๋อ อ้าว
อู้โอ้
อู้ยเท่เหนือเพลงนี้
โอ้ โอ้โอ้
แล้วไปทางไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเฮ้ยบอสบอสบอส
อะไรอ่ะ
บอสบอสเฮ้ยมันต้องฆ่าบอสเว้ย
เอาบอสบอสบอสครับเริ่ม
บอสบอส ฆ่าบอสฆ่าบอสอ๋อ
เฮ้ย
อ่า
อื้อหือ
ไม่
แล้วไงวะ
อ๋อมึงมึงต้องฆ่าบอสไงเฮียเดี๋ยวกู
มันก็เริ่มที่ใหม่แล้วเราก็ต้องลงมาใหม่
spawn
Destroy it นี่ไง Destroy it
เดี๋ยวกู spawn อาวุธโหดกันนี่เลย
เฮ้ยกูรู้แล้วรอ
ประกันดิ
อาร์พีจี
ก่อนรอก่อนรอก่อน <laughs> ใช้ด้วยกันเลยเร็วเร็ว
แล้วยัง มันยังจะมีตัวเฮียอะไรมาอีกปะเนี่ย เหมือนเอ้ย The House of the Dead สี่เลยเนี่ย <laughs> ทางแม่งเป็นทางยาวแบบเนี้ย
ไหนวะเฮียบอส
อ้าวบอสไอ้เหี้ยบอสอ้าว
โอ้โอ้
เอามันวนว่ะ
ไปทางนึงว่า
โอ้โอ้เพลงนั่งมันวะโอ้
เฮ้ยลองกด control ดิแม่งดำน้ำเว้ย
โอ้โอ้
แล้วแม่งยิงปืนไม่ได้ด้วย
เออ
นั่นไอ้บอสมาแล้วหลบหลบหลบทุกคนหลบ
ไหนวะ
ฟึบฟึบฟึบ
อื้ออื้อเอ้า
เอายิงไม่โดน
เฮ้ยมันวิ่งตามกูอ๋อมันมีซอกให้หลบว่ะข้างในอ่ะเห็นป่ะเห็นตรงกำแพงป่ะตรง
เหี้ย
เออใช่ใช่
กำแพงมันมีซอกให้หลบไอ้เหี้ยแสดงว่ากูไม่ต้องตาย
ไหน
อันอยากเข้ามาคุณพีมันมีตั้งหลายอัน
ก็กูเห็นอันเดียวอ่ะ
อืมนี่ขนาดมึงเข้าไปแล้วมึงยังตาย
ไอ้เหี้ยปีนไงไอ้สัส
มึงหลบไป
ตรงนี้มันจะมาตรงนี้
แป๊บนึงนึง
นี่ไงอู้
ไอ้นั่นไงไอ้เหี้ยเวงตามตามทัน
เอะแอะ อ้าวอ้าวทำไมกูติดอ่ะ ทำไมติดอ่ะ
มึงกดเดินมึงกดเดินมึงกดเดิน
ไอ้เชี่ยแม่งควายแม่งเดินหลบกู
อ้าวทำไมติดอ่ะ
กดเดิน มึงกดเดิน เอา ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูอีก ไอ้เด็กจันไร
เฮ้ยใช้ลูกซองเว้ยใช้ลูกซองปืนจุดอ่อนมันใช้ลูกซองใช้ลูกซอง
รู้ได้ไงวะ
ไหนวะ
มันมี shotgun ammo ให้เก็บ
นี่ไงสัตว์แรงกว่าลูกซองอีก
ไหนอ่ะ คุณปอนใช้แหละ
ตามพื้นอ่ะ
ใช่นั่นแหละ
เหี้ยแล้วกูจะเข้าไงวะ
เฮ้ย
โว้ย
มึงใช้
มันมีตั้งหลายช่องไอ้สัตว์
มึงมึงใช้ปืนที่ขึ้นว่า error เว้ย
กูดูช่องเนี้ยกูชอบดูช่องเนี้ย
ห้องมึงอ่ะ
จะจบแล้วเว้ยจะจบแล้วจริงจริงจริง
อันไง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 
ไม่มีช่องเดียวเลยไอ้สัตว์
เอ้ย
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอากูหลงอ้าวเจอปอนแล้ว
เฮ้ยช่องนี้ของกู
เออ
เฮ้ยเหี้ย
เออ เอ้ยมึงยิงกูทำไม
เอาโทษโทษโทษ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้
มึงออกไปดูมันมายังกูจะได้ฆ่ามันเนี่ย
มันมาแล้วมันไปแล้ว
ไปดิมาเลี้ยว
เฮ้ยตรงนี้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 
เฮ้ยมึงออกไปดิอ่า ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
แม่ง
ไอ้เหี้ย
ฆ่ามันไปไหนแล้ว
สัตว์สัตว์วิ่ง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 
ยิงมันยิงมันเออบึ้ม
แยกแยกแยก
ซอกซอกซอกกูอยู่ไหน
ยิงมันยิงมันยิงมัน วิ่งตามมันวิ่งตามมันวิ่งตามหลังมันวิ่งตามหลังมัน
เอาไอ้เหี้ยมันมาเออ
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งได้แต่ข้างหน้ามันวิ่งถอยหลังไม่ได้เว้ยเฮียวิ่งตามหลังมันแล้วยิงมันเลยเฮีย
มัน
เออ เออ
เออไอสัตว์ยิงแม่งเลยเฮีย
ไอปีด
ฮะ
ไอปีด มึงจำบอส The House of the Dead สี่ได้ไหมบอสด่าน
ได้
เฮ้ยเฮียแม่งเดินกลับมาได้ด้วยเว้ยสัตว์
แรกอะ แม่ง แม่งทางแบบนี้เลยสัส
เฮ้ยเดินกูเดินตามหลังมันอยู่กูเดินตามหลังมันอยู่
ไหนวะคุณพีวิ่งไปคุณพีวิ่งไปผมมองไม่เห็น
ตึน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 
เออ
เอา
เออ เอา
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต้ของกูสาตามหลังได้แล้ว
ปึ๊บปึ๊บหลบหลบหลบกระสุน
กูก็นึกว่ามันจะใช้ได้
เอ้ยตามหลังเร็ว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 
โอ้ย บิน
นี่กูเป็นแดเรลแล้ว
แล้วเลย
โอ้ยไอสัตว์โดน
กูใช้ crossbow แล้ว
กระสุน
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยติด
กูไม่ได้เป็น
โอ้โห
ไม่เห็นเหี้ยเลย
กูไม่ได้เป็นโอ้ยกูไม่ได้เป็นคนยิงเลย
เอาโห้ยนี่เป็นภาษาไพเรตหรือเปล่า
เอาห้อย
เออเอาอ้อยอ่ะ เอาอีดอก
โอ้ยไอ้มึงฆ่าคนแก่ได้ลงคอ
งิกงิกอีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตาย
เฮ้ยมึงเลิกยิงได้เลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปิดบอลพอ
เอาได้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  ได้ได้ได้ เนี่ย
โอ้
แล้วให้กูทำอะไรกูไม่เข้าใจเลย
โอ้
ตามหลังมาเดินตามกูมาเดินตามกูมาแล้วลูก
มึงอยู่ไหนวะ
เอาที่ฉันลงกันนี่ เอา
เนี่ยก้อนเนื้อเนี่ยไอ้เหี้ยพอมันแบบเดินผ่าน
ไอ้เหี้ยมึงอย่าบังกูดิเฮ้ยมึงอย่าบังกูดิ กูเดินเดี๋ยวกูหลง
อุ้ย
เดี๋ยวมันจะตรงไปเว้ย อ๋อมันสุ่มเว้ยมันแรนดอมไอ้เหี้ย
มันแรนดอมมันแรนดอม
ว่าถ้าขับ ไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่แรนดอมอาจจะมีแผนก็ได้เว้ย
คือไม่มี
มันมีอะไรเป็นกับระเบิดปะวะ
ขวาขวา
ทำกับระเบิดได้
ว่าเรามันให้เรายิงนี่แหละเพราะว่าแม่งมีกระสุนให้
อ๋อ
อ๋อมันแรนดอมอยู่สองแบบเว้ย
เอา ติดตรงก้อนเนื้อเอา เอากูติดอยู่ตรงก้อนเนื้อทำไงดี
V
กด
ได้แล้ว อุ้ยมันมัน
ยิงแม่งยิง
มันมันบี้หลังกูมันบี้หลังกู
ยิงก้อนเนื้อแล้วแม่งขยแม่งกระพริบอะมันต้องเกี่ยวเหี้ยอะไรกับก้อนเนื้อแน่
ดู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  อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เดินมาติดทำไม จะทำแทบ
มึง มึง มึงยิงตอนกูเกิดทำไม
แต่ทำแทบทำแทบพอมันมาก็ตูมเลย
ไอ้เต็มมึงลงไปดิ
แท็บ
ไม่ลงกูฆ่ามึงแล้วนุ้ย ลงไปเร็วๆ
มึงกล้าฆ่ากูเหรอ
ไม่กล้าหรอก
เอองั้นกูไม่ลง กูต้องทำให้มึงกล้าฆ่าคนให้ได้
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วเมื่อกี้กูทำอะไรวะ
มันมาแล้ว
กูฆ่ามึงอะเต็ม
มึงไม่ได้ฆ่ากูเว้ยมึงแค่ส่งกูไปลงนรกเฉยๆกูยังไม่ตาย
ไปลงนะ
ไปลงกันลงซะเถิดที่รัก
เอ้าไปลองต่อ แสดงว่าลองไม่เป็น
นี่ปืนในตำนาน
ปอนปอนกูจะทำไดนาไมต์
ยิงแม่งไง
ยังไม่มีใครทำไดนาไมต์
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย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 รู้แล้วยิงก้อนเนื้อให้แตกเว้ยมันแตกไปแล้วอันนึงเว้ย
จริงเหรอวะ ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันแตกไปแล้วอันนึง
แล้วไอ้ตัวสีดำอ่ะ
เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยแตกแล้วอีกอันนึงเว้ย
อ้าว เฮ้ย
เอ้ยจริงๆด้วย
อ้าว แค่นี้เหรอ อ้าวแล้วกูวางแต่ทำไมเฮียอะไรเยอะแยะเลย
เออกู
ง่ายอย่างนี้เลย
อ้าว
อ้าวแล้วมาค้างอยู่ตรงนี้เนี่ยด้วยกันเลย
แล้วมัน
อ๋อกดปุ่มอะ
เอามึงวี
เห็นไหมเฮ้ยจริงๆด้วยว่ะกดปุ่มดิ
เอา
เย็ดเข้มดูไอ้เหี้ยนู้น
อ้าวมีเพลงมาเฉยเลย
ชอบเพลงนี้ ไอ้กูชอบเพลงนี้ ชอบเพลงนี้อ่ะ วู้ฮู้
ยิงไข่
อู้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 
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเพลงวะแป๊บหนึ่ง
เย้ โอโต้ไทยจะชัด
เกิดอะไรขึ้น
ยิงไข่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีผมมี
เฮ้ยมีไดนาไมต์นี่หว่า
เฮ้ยมึงช่วยกูดิ
อ้อ
ยิงไข่เหรออุ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อ้อ
โอ้ยไอ้เหี้ยปีด
อ้อ โอ้แหลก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 อ้ออ้อ
ไอ้เหี้ยได้
โอ้ยไอ้เหี้ย มันไม่ เนี่ยแค่เนี้ย
โอ้
แม่งก็ลงเนี่ย
ไม่มีใครทำอะไรเราได้ละ
เอา ไอ้เหี้ยปีก
โอ้ยวิ่ง
อ้าว อ้าวมามาโผล่ในห้องไหนวะเนี่ย Thank you for playing
อ้าว
ตื้อตื้อ
อ้าวจบเกมแล้วเว้ยจบเกมแล้วเว้ย
เอ
รอดไว้ก็ก็คุกกากากอ่ะ
เอ